บัดนี้จากกล่าวเรื่องปารบถึงคนตาย ท่านได้ไหวชีวา จากเขา ไปแล้ว นะบ่มีวันขึ้นเยี่ยมกลับมาพอกันอีกจากไปค้าไปขาย ก็ยังมีมือสีโคงเห็นหน้าดอกหาลังเน อันนี้ยังตายไปแล้วบ่มีว่า สิขึ้นกาบสุริโย ลงลับมืออื่นมาบ่มีพอ นะตายไปโน บ่เห็นสนจากไปดีหรือไปสัว ไปนะโลกหรือสวรรค์แน่ ไผกะเลยโน บ่หูคันเห็นมองดอกป้องไป ฝากแต่ความ โศกไว้ ให้ญาติมิตรสายโลหิตทุกคนพา โนกันคิดขันหำหาบ่มีเวร นะอันว่าความโน ตายนี้แขนคอ ทุกบาทยัง โอ้ ย ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายังนะ อันว่าความโนตายนี้เป็นแน่นอถาวรเป็นคำสอนพุทธองค์เรื่องจริงคือความเบาแน่บ่ตายหนุ่มกะตายเฒ่าบ่ตายเงา โอ้ ยกะตายภาคจากกันไป คนละกำแสนเสียนกะบ่เห็น ตายจริงๆบ่แม่นตายเล่นๆคือมวลมูละคนนั่งนอทานนอ นั่นอีหยังเขาแสดงสมมุติตนแต่เพียงเรื่องเน บทละครที่เขาเล่นบทละคร ตามหน้าที่โอ้ยบาดว่าตายลีแสดงเอากะบ่ได้ตายแล้วกะเน่าเหม็นเน ยกตัวอย่างอาทิเช่นละคือคุณพ่อประหยัดใช้สินเพิ่นตายไปไผกะเฮ คนหาว่าอยากเห็นดอกเจอพ่อ นะนั่ง นอนรอ คอยท่าคำเลี้ยงมา โอ้ อยากเห็นนี้ อยากเห็นนี้มาอยากพบแท้ นอ มาอยากพบแท้นอคันรอได้กะสำรอมนะ มาอยากพบแท้นอโอ้นอวางเว้นกรรมแน่ คิดอยากหาทาง พบคืองมเข็มอยู่ในน้ำนะมือนี่คือวันลามนะลูกหลานภรรยาญาติสนิทมิตรสหายได้ทำบุญอุทิศทอดตลอดบังสุกุลให้ขั้นทานไว้แก่พระสงฆ์ดื้อพอประหยัดดื้อ เพิ่นได้ลงทุนสร้างสลาเงินสู่ใส่เครื่องเสียงโน ประกาศกองเสียงดังกองกองกังวานนิมนต์พาลูกบ้านมาแจกแจงแสดงบทโอสถทำขนานดีตีทูขนานดำเน พี่น้องไล่มาห่มเน สวม กันนั้นนี้มีทั้งพี่และน้องลุงป้านาอาพร้อมหมู่คณะ นาพร้อมกันมา ทั่วหน้าอีกบ้านอื่นเมืองอื่นมือบ่อันกะจากกันมานายดีเสียดายโอมนะ โอ โอ้ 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 โอ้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  โอ้ แสนเสียดายคุณพ่อประหยัดไชยสินนอ จากแล้วนอ ไม่มีวันกลับมาหา ปล่อยลูกหลานภรรยาทนทุกข์กลืนน้ำตา จากแล้วนั้นไม่กลับมาหา อีกเลย มาบัดนี้ เหลือเพียงแต่รูปถ่าย โอ้ มาตายจากไป ใจทวิน ตื่นเช้ามานั่งโศกาน้ำตา ลิน โอ้มาสิ้นจากไป ใจอาวรณ์ โอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหู บ่เห็นตาคงเหลือไว้ เพียง แต่สื่อคือสิไก่ออกหน้ายามสุขนั้นสิอยู่ใส่ นะแล้วกะจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ จังว่าเทพทอนไทยผู้หูเทพตาใส ขันได้ยินตัวฉันได้เหนียววอนวันเอิน นะเชิญไปเอินเอาให้หาวิญญาณ มาให้เน มา ให้เน คือดวงวิญญาณของคุณพ่อประหยัดไชยสินนี้ละแม่ แม่นสิอยู่ฝากฟ้าเขาแลแจกำว่าทินใด นะ สิอยู่บนหรืออยู่ใต้หัวให้หรือแจส่วนเน ขอเชิญชวนมา รับเอาส่วนบุญในวันนี้ นะพี่และน้องบ่ได้ตีขัดของมองหัวใจโน จากเธอเสียสติโน ดามครั้งอภัยบ้างบัดพูดจาหรือพอประหยัดดื้อ เจ้าจะถือโกรธกล้าถือเป็นเรื่องของมนุษย์มืดแล้วจางหายไปอย่าได้สั่งนอขังคอม นะขอแต่ดวงวิญญาณ ของเจ้า มาไว้ไว้ อย่าได้โอ้ อยู่ขันเจ้ามาหอดผู้ อย่าได้มาพาลานมาหอดป่าหิมมาพานอยากหาเก็บมากผีพวน มาหอดให้หอดส่วนเจ้าอยากหาแจหัวตัวเจ้าสิเหยียบน้ำเน คาลแม่นมาหอดน้ำอย่าได้อาบลูกเสียมาหอดสายวาลี ญาติกาเตรียมไว้ มาหอดใส่กะตำทอนอย่ามัวงอนอย่าห่างแง โอ้ย ญาติของเจ้านี่ละแม่ ไผกะคงโน คิดถ้าแม่นค้าค้างอยู่วางได้ นะคิดเห็นดี โอ้ยคิดเห็นเขา โน ก่อนกี่ เขา เคยห่วมสุขทุกข์นอพอประหยัดนอ สุขเคย สุขนำกันเวียกงานยังเคยสร้างแน่บาดเจ้าไปคนทางอย่างคน เส้นสางมา เป็นสีเวิงวางนอ พอประหยัดนอ ตัวเจ้ากะบ่เห็นแน่ โล ตัวเจ้ากะบ่ได้ผลบุญนาน นะ ได้สร้างหามาเอาทอนอย่าอยู่โดนนั่นละนะอีพ่อโอ้ ยโอ้ยนอนอนนะเอจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ คุณพ่อประหยัดใช้สินเอ้ยขันเจ้าตายไปแล้ว นะขันเจ้ายังบ่พ้นจากทุกทรมานขอให้บุญบันดาลสู่สวรรค์นอเมืองแก้ว นะหรือเจ้าเมีย ขันสุขแล้วขันพินโยสุดที่ยิ่งสวรรค์โลกนั้นมีจริงแน่ขอให้น้อง อยู่พ้นให้เรื่องเลือ นะเสียนมานุ เสียนมานุ เสียนมานุ โอ้ยนอนอ บัดนี้จากกล่าวเรื่องปารบถึงคนตาย ท่านได้ไหวชีวา จากเขา ไปแล้ว นะบ่มีวันขึ้นเยี่ยมกลับมาพอกันอีกจากไปค้าไปขาย ก็ยังมีมือสีโคงเห็นหน้าดอกหาลังเน อันนี้ยังตายไปแล้วบ่มีว่า สิขึ้นกาบสุริโย ลงลับมืออื่นมาบ่มีพอ ม นะตายไปโน บ่เห็นสนจากไปดีหรือไปสัว ไปนะลูกหรือสวรรค์แน่ ไผกะเลยโนบ่หูคันเห็นมองดอกป้องไป ฝากแต่ความ โศกไว้ ให้ญาติมิตรสายโลหิตโทคนพา โนกันคิดขันหำหาบ่มีเวร นะอันว่าความโน ตายนี้แขนคอ ทุกบาทยัง โอ้ ย ตื่นมือเศร้าเห็นหน้าจังว่ายัง นะ อันว่าความนอตายนี้เป็นแน่นอถาวรเป็นคำสอนพุทธองค์เรื่องจริงคือความเบาแน่บ่ตายหนุ่มกะตายเฒ่าบ่ตายเงา โอ้ยกะตายภาคจากกันไป คนละกำแสนเสียนกะบ่เห็น ตายจริงๆบ่แม่นตายเล่นๆคือมวลมูละคนนั่งนอทานนอ นั่นอีหยังเขาแสดงสมมุติตนแต่เพียงเรื่องเน บทละครที่เขาเล่นบทละคร ตามหน้าที่โอ้ย บาดว่าตายลีแสดงเอากะบ่ได้ตายแล้วกะเน่าเหม็นเน ยกตัวอย่างอาทิเช่นละคือคุณพ่อประหยัดใช้สินเพิ่นตายไปไผกะเฮ คนหาว่าอยากเห็นดอกเจพ่อ นะนั่ง นอนรอ คอยท่าคำเลี้ยงมา โอ้ อยากเห็นนี้ อยากเห็นนี้มาอยากพบแท้ นอ มาอยากพบแท้นอคันรอได้กะซ้ำรอมนะ มาอยากพบแท้นอโอ้นอวางเว้นกรรมแน่ คิดอยากหาทาง พบคืองมเข็มอยู่ในน้ำนะมือนี่คือวันลามนะลูกหลานภรรยาญาติสนิทมิตรสหายได้ทำบุญอุทิศทอดตลอดบังสุกุลให้ขั้นทานไว้แก่พระสงฆ์ดื้อพอประหยัดดื้อ เพิ่นได้ลงทุนสร้างสลาเงินสู่ใส่เครื่องเสียงโน ประกาศกองเสียงดังกองกองกังวานนิมนต์พาลูกบ้านมาแจกแจงแสดงบทโอสถทำขนานดีตีทูขนานดำเน พี่น้องไล่มาห่มเน สม กันนั้นนี้มีทั้งพี่และน้องลุงป้านาอาพร้อมหมู่คณะ นาพร้อมกันมา ทั่วหน้าอีกบ้านอื่นเมืองอื่นมือบ่อันกะจากกันมานายดีเสียดายโอม นะ โอ โอ้ เสียดายคุณพ่อประหยัดชัยสินนอ จากแล้วนอ ไม่มีวันกลับ มาหา ปล่อยลูกหลานภรรยาทนทุกข์กลืนน้ำตา จากแล้วนั้นไม่กลับมาหา อีกเลย มาบัดนี้ เหลือเพียงแต่รูปถ่าย โอ้ มาตายจากไป ใจทวิน ตื่นเช้ามานั่งโศกาน้ำตา ลิน โอ้มาสิ้นจากไป ใจอาวรณ์ โอ้ยบ่เห็นตัวบ่เห็นหน้าบ่เห็นหู บ่เห็นตาคงเหลือไว้ เพียง แต่สื่อคือสิไก่ออกหน้ายามสุขนั้นสิอยู่ใส่ นะแล้วกะจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ จังว่าเทพทอนไทยผู้หูเทพตาใส ขันได้ยินตัวฉันได้เหนียววอนวันเอิน นะเชิญไปเอินเอาให้หาวิญญาณ มาให้เน มา ให้เน คือดวงวิญญาณของคุณพ่อประหยัดใช้สินนี้ละแม่ แม่นสิอยู่ฝากฟ้าเขาแลแจกำว่าทินใด นะ สิอยู่บนหรืออยู่ใต้หัวให้หรือแจส่วนเน ขอเชิญชวนมา รับเอาส่วนบุญในวันนี้ นะพี่และน้องบ่ได้ตีขัดของมองหัวใจโน จากเธอเสียสติโน ดามครั้งอภัยบางบัดพูดจาหรือพอประหยัดดื้อ เจ้าจะถือโกรธกล้าถือเป็นเรื่องของมนุษย์มืดแล้วจางหายไปอย่าได้สั่งนอขังคอม นะขอแต่ดวงวิญญาณ ของเจ้า มาไว้ไว้ อย่าได้โอ้ อยู่ขันเจ้ามาหอดผู้ อย่าได้มาพาลานมาหอดป่าหิมมาพานอยากหาเก็บมากผีพวน มาหอดให้หอดส่วนเจ้าอยากหาแจหัวตัวเจ้าสิเหยียบน้ำเน คาลแม่นมาหอดน้ำอย่าได้อาบลูกเสียมาหอดสายวาลี ญาติกาเตรียมไว้ มาหอดใส่กะตำทอนอย่ามัวงอนอย่าห่างแง โอ้ย ญาติของเจ้านี่ละแม่ ไผกะของโน คิดถ้าแม่นค้าค้างอยู่วางได้ นะคิดเห็นดี โอ้ยคิดเห็นเขา โน ก่อนกี่ เขา เคยห่วมสุขทุกข์นอพอประหยัดนอ สุขเคย สุขนำกันเวียกงานยังเคยสร้างแน่บาดเจ้าไปคนทางอย่างคน เส้นสางมา เป็นสีเวิงวางโน พอประหยัดโน ตัวเจ้ากะบ่เห็นแน่ โล ตัวเจ้ากะบ่ได้ผลบุญนาน นะ ได้